Hear the boys crying, roll hesitates I don't know how to reach you. I just want you to stay with me. There's nothing more to ask for now. And why the broken days.
สวัสดีทุกท่านครับผมพบผม EarkEmo นะครับกับเกม Blank Dream นะครับผม ไม่ได้ cast นานเลยนะฮะ ก็ตอนนี้เป็นเวลาว่างที่มีอยู่น้อยนิดของผมนะ ก็จัดหนักให้ทุกคนไปเลยแล้วกันนะฮะ โอเคครับผมสำหรับเกมนี้ขอขอบคุณเพจเจ้าแม่เจ้าเก่าของเรานะฮะ Girls Dead Monster นะครับผมที่ แนะนำเกมนี้ คือตอนแรกอะ่ะผมเห็นเกมนี้ก็โอเคภาพแคปชั่นอะไรน่าเล่นอยู่นะ แต่คำอธิบายของท่านพระแม่เนี่ยทำให้ผม จะว่ายังไงดี อ่า อึ้งนิดๆ คือบอกว่าเกมเขาบอกว่าเกมเนี้ย คนที่เหมือนกับว่าเป็นโรคซึมเศร้าหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ควรเล่นเพราะว่า เกมนี้เนี่ยมันมีเนื้อเรื่องที่ dark ปนกับมีความเกี่ยวข้องกับการฆ่าตัวตาย นะฮะซึ่ง พูดถึงขั้นว่าเกมนี้ใช้เป็นกรณีศึกษาเลยว่าได้เลยว่าทำไมคนเราถึงฆ่าตัวตายหรืออะไรอย่างนี้ นะฮะ เพราะงั้นผมเลยรู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่แบบน่าสนใจมากนะไม่เล่นไม่ได้อะฮะ ก็มาเปิดกันเลยดีกว่ากับเกมนี้ Blank Dream Part แรกลุย เมื่อคิดย้อนกลับไปมันเป็นชีวิตที่น่าช่างน่าเบื่อ ฉันก็คงพูดไม่ได้หรอกนะว่าฉันหลบหลีกความสนุกสนานแต่ว่า ถ้าจะถามว่าถ้าจะขอให้ฉันมีชีวิตอย่างนี้ซ้ำอย่างเดิมอีกก็คงขอปฏิเสธโดย ไม่คิดไม่คิดแม้แต่น้อยอะนะ เอาเข้าจริงๆ ถ้าจะให้ฉันพูด ฉันเกลียดมันทุกอย่างนั่นแหละ ฉันหวังไว้ด้วยซ้ำว่าชีวิตของฉันนี่ไม่มีตัวตนอยู่ ยังไงก็ตาม แล้วก็ ตัวฉันมิชิโร่อุซุย ไม่ได้มีวันเกิดวันที่สิบเจ็ด ได้กระโดดและทิ้งชีวิตตัวเองลงไปในแม่น้ำไม่ใช่แม่น้ำมันเป็นบึงบึงประเด็นคือเธอฆ่าตัวตายแล้วใช่ไหม เดี๋ยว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 แล้วไงต่อ ที่นี่มันที่ไหน ฉัน หลังจากที่เด็กผู้หญิงได้ สติกลับคืนมาเธอก็จำไม่ได้ว่าเธอเป็นใครนะครับผม เอากับเขาสิ เอาละ กระจกไม่สะท้อนภาพอะไรทั้งสิ้นเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้มันมีเมื่อกี้มันมีมันมีชัดๆเลยเว้ย ชัดๆเลย นั่นไงมันมาแล้ว เอาวะไม่มีอะไรจะเสีย โอ้ยอย่าเพิ่งได้ไหม ทำใจแป๊บ ไป คุยสิ สวัสดีตัวฉัน ฉันคือเธอและเธอก็คือฉัน ก็เป็นกระจกนี่นะ เออฉันเสียความทรงจำไปนี่นะ ไม่ต้องห่วงหรอกตัวฉันฉันรู้ว่าจะเอามันกลับมายังไง อืมจะดีเหรอฉันจะเชื่อใจเธอได้เหรอ ไม่ดีกว่า ใครบอกให้เธอหันหนี เอ้า ถ้าไม่ว่าจะเลือกอันไหน ผมก็ต้องมองตาเธอ จะมาให้เลือกทำไมครับ แม่ สถานที่ที่น่าคุ้นเคย ปรากฏต่อสายตาเด็กสาว หมีตัวนี้จ้องมาด้วยดวงตากลม เด็กหญิงรู้สึกว่าเจ้านี่มีความสำคัญกับเธอมาก อืม เอาสมุดมา คิคุโนมิยะอะคาเดมี่ชั้นชั้นปีที่หนึ่งสอง มิชิโร่อุซุย มีรูปของเธออยู่บนปก อืม คอมพิวเตอร์ที่คุ้นเคย ซึ่งเด็กผู้หญิงก็เปิดมันโดยไม่ตั้งใจ แต่ว่า พยายามจะเปิดมันโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่ก็หยุดชะงักไว้ก่อน กระจกแต่งตัว อืม ซึ่งเด็กผู้หญิงรู้สึกว่า ไอ้เจ้าเครื่องสำอางพวกนี้นี่ไม่คุ้มเอาซะเลย อืม เด็กผู้หญิงรู้สึกอยากจะนอนเสียเหลือเกิน ครับผม อ้าวแล้วฮะ มีมีดเล็กๆอยู่ในโต๊ะ รู้สึกคุ้นมือมาก หมายความว่าไงที่ว่ามีดคุ้นมือเธอคือ การที่มีดคุ้นมือนี่มันมันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่มีดทำครัวด้วยอ่ะ ในตู้เสื้อผ้าก็จะมีแต่เสื้อผ้าสีดำ ซึ่งเด็กผู้หญิงรู้สึกว่าเธอชอบใส่เสื้อสไตล์นี้ เธอเหมือนผมนะ ผมก็เป็นคนชอบใส่ใส่เสื้อสีดำ <laughs> อืม ก็มีอุปกรณ์แต่งตัวเต็มไปหมด ซึ่งเด็กผู้หญิงรู้สึกว่ามันเข้ากับสไตล์ของเธอดี ซึ่งมันเปิดไม่ออก เอาแล้วไงต่ออ่ะ เราได้มีดมาแล้วมันทำไมเหรอ Why not try it out? มีอะไรให้เงิบมาตลอด นี่จะให้กูแทงตัวเองเลยเหรอ ไม่ดีมั้ง เปิดมาให้ฆ่าตัวตายกันตรงๆงี้เลยเหรอ เฮ้ยแต่เราก็ไม่มีอะไรจะเสียเปล่าไง เอาเลย อืม เด็กผู้หญิงก็เสียบมีดเข้าไปในคอเธอ ชัว ถ้า game over น่าจะด่าให้ ไม่น่าจะใช่แฮะ เฮ้ยไม่เว้ย กระจกแตกเองซะงั้น เด็กผู้หญิงก็กลับมายืนหน้ากระจกอีกรอบหนึ่ง เธอก็รู้สึกได้ถึงความรู้สึกในมือเธอ แต่ว่าไม่มีรอยมีดเลยแม้แต่น้อยในตอนนี้ ยินดีต้อนรับกลับ เป็นไงบ้างล่ะฆ่าตัวเองในกระจก มองอย่างนั้นทำไมเล่า มีปัญหางั้นเหรอ เฮ้ย ฉันสอนเธอวิฉันสอนวิธีที่จะเอาความทรงจำกลับคืนมาให้เธอนะ ฮะ มิชิโร่อุซุย อายุสิบหก ฉันจมน้ำตายในบึง ใช่ไหม แม้ว่าจะแค่ส่วนหนึ่ง แต่เธอก็จำได้แล้ว จำชื่อของเธอ และวิธีตาย หากระจกอันอื่นในโลกนี้ซะนะ แล้วก็พังมัน ในโลกนี้เนี่ยจะมีกระจกที่สะท้อนภาพของเธอออกมา ซึ่งมาสะท้อนความทรงจำของเธอออกมาด้วย แล้วเธอก็รู้แล้วนี่ว่าจะพังมันยังไงใช่ไหมล่ะ ก็แค่ฆ่าตัวตายในกระจกนั่น พังกระจก เธอก็จะได้ความทรงจำเธอกลับคืนมา และในเวลาเดียวกันก็คือ ทำตามคำขอให้เป็นจริง เมื่อเธอทำลายกระจกทุกเมื่อเจอพังพังกระจกทุกบานเสร็จแล้ว เมื่อเธอได้ความทรงจำทั้งหมดกลับคืนมา เธอก็จะเข้าใจถึงความความต้องการแท้จริงของเธอ นั่นคือ วิธีการของมันละความต้องการของฉันเข้าใจหรือยังล่ะอย่าทำเอาแต่มอง เธอต้องทำลายมันด้วย นั่นน่ะเป็นวิธีที่จะทำให้คำขอของเธอเป็นจริงนะ ทำไมงั้นเหรอ นึกถึงเอาเป็นว่าเอาความทรงจำมาให้ได้ก่อนก็แล้วกันเอาละไปตามหากระจกซะ สังงั้นนะ ก็ไม่รู้นะว่ามันมาถึงตรงนี้ได้ยังไงแต่จำได้ว่าฉันมีความต้องการอย่างหนึ่ง อย่างแรงกล้าเลยด้วย เพื่อที่ให้ชีวิตฉันไม่มีแม้แต่ตัวตนเอาจริงดิ เนี่ยนะความต้องการของเธออะ แล้วอย่างนี้เอาความทรงจำกลับคืนมามันจะดีหรือคือชีวิตเราก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นปะ เมื่อมิชิโร่ได้ความทรงจำกลับคืนมาเธอก็รู้สึกว่าเธอได้สูญเสียอะไรบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญไปมากๆหมายถึงตัวตนของเธอหรือเปล่าที่ว่าสูญเสียไปอะ ไม่รู้แฮะ เอาไปต่อเลยแล้วกัน ฟัง กูอยู่ไหนแล้วเนี่ย ที่นี่มันฮะ เธอมาที่ใหม่งั้นเหรอบางทีนะ ฉันเลือกเวลาถูกจริงให้ที่มาที่นี่ เธอเป็นใครเฮ้ยโทษทีฉันตื่นเต้นมากไปหน่อยนะเธอเพิ่งจะมาที่โลกนี้ใช่ไหมเพราะงั้นเธอเลยอาจจะสับสนนิดหน่อยฉันชื่อยูสึ อืมฉันคิดว่าเธอจำชื่อตัวเองก็คงไม่ได้เลยละมั้งแต่ว่าไม่เป็นไรทุกคนก็เป็นอย่างนี้แหละ ฉันจำได้นะ อ้าวนี่เธอจำได้เหรอมิชิโร่ใช่ไหม แปลกแฮะ มันใช้เวลาตั้งนานเลยนะกว่าฉันจะจำชื่อฉันได้เนี่ย ที่นี่ที่ไหน ที่นี่เรียกกันว่าโลกกระจกนะดูเหมือนจะเป็นโลกที่ดวง ดวงวิญญาณที่มีความต้องการอันแรงกล้ามาอยู่ ฉันคิดว่า เป็นสถานที่ที่อยู่ระหว่างโลก โลกความจริงกับโลกหลังความตายนะ ฉันพบว่าตัวเองมาอยู่ที่นี่ นะนะแล้วก็ฉันก็บอกอะไรแน่นอนกับเธอไม่ได้ด้วยแหละ ดวงวิญญาณที่มีความต้องการอย่างแรงกล้างั้นเหรอ แต่ว่าความที่มันแปลกก็คือ ฉันจำในขณะที่ฉันจำได้ว่าฉันตายด้วยความต้องการที่แรงกล้ามากๆแต่ฉันจำไม่ได้ว่าฉันหวังอะไรเอาไว้อะ เธอจำได้ไหมมิชิโร่ ฉันจำได้ ฮะเอาจริงดิแล้วเธอก็รู้ด้วยใช่ไหมว่าจะทำยังไงอะ เอาจริงดิมิชิโร่ นี่เธอโชคดีขนาดไหนกันเนี่ย โอ้ย โลกนี้นี่ไม่แฟร์เลยนะแม้แต่ความตายเนี่ย เอาเฮ้ยเองก็ตาม ถ้าเธอจะเดินไปเดินมาก็ระวังพวกวิญญาณร้ายด้วยแล้วกันนะ เพราะว่าพวกนี้เนี่ย จะอิจฉาในดวงวิญญาณที่สามารถทำคำขอตัวให้เป็นจริงได้ ซะงั้นน่ะแล้วเธอเป็นหนึ่งในนั้นด้วยหรือเปล่า ตอนนี้ฉันจำชื่อฉันได้ฉันเจอกระจกแล้วก็มันนานมากแล้วด้วยเพราะงั้นฉันก็จำไม่ค่อยได้หรอก แต่ว่าฉันมั่นใจว่ากระจกพวกนี้เนี่ยมีความสำคัญกับโลกนี้มากเพราะงั้น มันถึงถูกเรียกว่าโลกกระจกไงล่ะอ้าวตกลงนี่เธอตั้งชื่อมันขึ้นมาเองหรือว่ายังไงเนี่ยฮะไอ้โลกเนี้ย ผ่านไปแล้วหกนาทีเกมไวกว่าที่คิดนะ โลก Greenery นี่คือสีเขียวเลยนะโลกสีเขียวเหรอ ให้การพบกันนี้เป็นแสงแห่งความหวัง มันไม่เห็นจะเขียวเลยว้าย อะไรวะเนี่ย Take one decorative axe อุ้ย ยัง อ้าวเก็บดาบไม่ได้ด้วยเดี๋ยวเราเราจะเอาขวานไปทำไมอะ โอ้ โอ้ยผมขนลุกเลยอะ อืม ห้องนี้ก่อนแล้วกัน ห้องนี้มันทำไมกันเนาะ เจ้ายามนั่นเนี่ยเป็นแค่คนโง่ที่ดูได้แค่จำนวนเท่านั้น บอกของจริงจากของปลอมไม่ได้หรือยังไง หมายความว่าไงวะ หมายความว่าไงวะ รูปปั้นหินนี่ดูแปลกๆ อืมกล่องนี้มีขวานสำหรับตัดไม้เต็มไปหมด ได้ขวานมาแล้ว ผมว่าผมรู้นะ ปั๊บ เรียบร้อย ผมยังไม่รู้นะว่าเราเอาขวานจริงมาทำไมแต่ว่าโอเค เอาละดูซิว่าเราต้องทำอะไรต่อ อืม ต้นไม้ขวางทางมันต้องเอาสับ อ้าวหนาไปอีก ครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวประตูนี้ว่ากันทีหลังมีต้นไม้ด้วยเหมือนกันใช่ต้นนี้ปะ ใช่ชัวร์เอาไม่ใช่ สับเลย สับ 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 โช เพื่อ เอาฟืน ซึ่งขวานก็พังแล้ว ครับพี่น้องครับ โอ้ย ขนลุกวาบหนาวไปถึงสันหลัง โอ้โหห้องนี้ ให้บรรยากาศ corpse party มากอะฮะห้องนี้จริงๆเนอะ น่ารักจัง ไอ้ตะเกียงนี่ เอาสิครับ เยี่ยมไปเลย อุ๊ย อืมไฟดับห้องก็ถูกกลืนกินด้วยความมืดมิด อุ้ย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  เอ้าใช้ไม่ได้อีกอะไรวะ เอาวะรีบหาทางก่อนเฮ้ย โอ้ย ฮะ อะไรดังต๊อกต๊อกต๊อก ไม่ใช่ทางนี้ เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรดังต๊อกต๊อกต๊อก <laughs> อย่าทำอะไรกูนะ แล้วไงต่อ เฮ้ยเมื่อกี้เรา เดี๋ยวเดี๋ยว ต้นไม้นั่น เผาปะ เผาปะ ไฟมัน น้อยไป ก็เติมฟืน โอ้โห คืนนี้ต้องโชคช่วยจริงๆเพราะตอนแรกอะ่ะผมเดินออกมาจากห้องแล้วผมเพิ่งนึกได้ว่าทำไมผมไม่เอาฟืนไปใส่ไอเตาผิงแต่รู้สึกว่าผมคงจะมาถูกทางนะฮะ ต้นไม้ก็ถูกเผาอย่าง รุนแรง มันต้องเรียกเผายังไงอะ fiercely เนี่ย แบบมอดไหม้ไปเลยฮะเผาแรงมาก อืมก็กลายเป็นเถ้าถ่าน อืมมีทางเข้ามาต่อแล้วเยี่ยงไร โอ้ยประตูนี่ กระจกมาแล้วกูเจออีกอันหนึ่งแล้วไวจุง มาดูสิคราวนี้กูต้องเอามีดแทงตัวเองอีกรอบไหม หกเดือนก่อนที่บึงกระจกกระจกอีกแหละ นึกย้อนกลับไปมันช่างเป็นชีวิตที่น่าเบื่อ เอานี่มันที่ผมแปลไปตอนต้นเกมเลยนี่ฮะงั้นไม่แปลต่อแล้วกัน บึงกระจก <laughs> บางทีฉันน่าจะลองตรวจสอบข่าวลือนั่นดูนะ บึงกระจก บึงที่อยู่ในสวน สวนที่มันแยกตัวออกมาฮะคือสวนเดี่ยวๆเลย desolate นะ ผมก็แปลไม่ถูกเหมือนกัน ซึ่งก็ไกลประมาณนั่งรถไฟประมาณยี่สิบนาทีระยะวัดของเธอนี่มันยังไงกัน ก็มีข่าวลือแปลกๆเกี่ยวกับที่นี่นะซึ่งถูกบอกว่าเฮ้ยอากาศดีนะว่าไหม ใคร ฉันคุยกับเธอนั่นแหละนะไม่มีใครคนอื่นที่นี่ใช่ไหมล่ะ คุณเป็นใคร อืมก็แค่นักเรียนม.ปลายที่ผ่านทางมานะ แต่ว่ามาเห็นเธอมองบึงด้วย แววตาว่างเปล่าแบบนั้นนะนะ อืม ฉันก็คิดว่ามันอาจจะเป็นไปได้ก็เลยฉันคิดว่า ควรจะเรียกเธอซะหน่อย <laughs> ไม่จำเป็นหรอกนะ ฉันไม่ได้บอกนี่ว่าฉันจะกระโดด ก็ดีแล้ว แต่ว่ามันมีข่าวลือแปลกๆเกี่ยวกับบึงกระจกเนี่ยนะ เรื่องเกี่ยวกับว่าเจ้านี่นะเป็น ประตูระหว่างทางไปสู่โลกเรากับ โลกหลังความตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หมายความว่าเธอกระโดดลงบึงนี่ก็เลยมาอยู่ในโลกนี้ว่างั้น แปลว่ายูสุก็ต้องมาตายที่บึงนี้เหมือนกันใช่ไหมเดี๋ยวยังไง เป็นไปได้เป็นไปได้เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวคงได้รู้กันฮะ สำหรับฉัน บางทีอาจจะเป็นจริงก็ได้นะตามชื่อของมัน เพราะว่ามันสะท้อนตัวสวนออกมาได้เหมือนเป็นกระจกเลยละ เธอคงคิดอยู่สิว่าไอ้เจ้านี่ปากมากใช่ไหม ใช่ไหม เฮ้ยเธอเห็นแหละ ฉันก็จะคุยกับเธอไปเรื่อยๆเพื่อไม่ให้เธอคิดอะไรแปลกๆฉันก็บอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้จะกระโดดอ่ะ ก็ดีแล้วนี่ อ๋อฉันควรจะบอกเธอนะฉันอายาโตะฮิโนฮาระ ฉันมาวาดรูปสวนนะนะ อืม ไม่ได้จะมาจีบหรอกนะ บอกชื่อฉันทำไมจะจีบเหรอ ก็เพิ่งบอกไปใช่เหรอว่าไม่ได้มาจีบ การแนะนำตัวน่ะเป็น step แรกของการพังกำแพงระหว่างกันเลยนะ เอาละเธอชื่ออะไรล่ะ ฉันไม่บอกนายหรอก เออ ก็อย่างที่ฉันคิดเลยนะ <laughs> มาวาดรูปจริงๆสินะ เฮ้อเธอนี่นะเธอคิดว่าฉันขนของพวกนี้ไปมาเพื่อที่จะไปโชว์ชาวบ้านเขาหรือไงล่ะ มั้ง เฮ้อ ถ้าเธอไม่ได้มาที่นี่เพื่อฆ่าตัวตายเธอก็อยู่แถวๆนี้สักหน่อยก็แล้วกัน ฉันน่ะมันมักจะเหม่อลอยเสมอตอนที่วาดรูปนะ แต่ว่า มันก็เหงาอะนะเมื่อไม่มีใครอยู่ข้างๆ ของที่มิชิโร่มีในตอนนี้เธอจะไม่มีใช้ในอดีตแล้วก็ใช้ไม่ได้ด้วย ฉันมีความสัมพันธ์แปลกความรู้สึกเชื่อมต่อแปลกๆกับเจ้าบึงเนี่ยนะ ทางของฉันก็พาฉันมาที่นี่เองเลย อ๋อคือในขณะที่ในเมนูนี้มันมี แต่จริงๆคือเราไม่มี โอเค เอาไงอะ กระโดดใช่ไหม เรือเช่าก็แค่ป้ายแล้วนะ มิชิโร่ก็เคยเห็นคนอยู่บนเรือบ่อยๆ อืมอายาโตะก็วาดรูปอยู่และยังไม่ได้มองมิชิโร่กระโดดเลย เจ็บแน่ๆมันไม่เจ็บหรอกแต่มันทรมานแน่ๆกระโดดไปตูม เฮ้ยถ้า game over ทำไงวะเนี่ย ไงต่อ มิชิโร่กลับมายืนหน้ากระจกอีกรอบหนึ่ง แม้ว่าจะรู้สึกได้ว่าน้ำจากในบึงนั้นอยู่ในจมูกของเธอแต่เสื้อผ้าของเธอก็ไม่ได้เปียกเลยแม้แต่น้อย ใช่ฉันเจอกับอายาโตะที่บึงกระจกวันนั้น เริ่มจำเรื่องตัวเองได้มากขึ้นแล้วสิ เมื่อมิชิโร่ได้ความทรงจำเธอมาเธอก็รู้สึกเหมือนเธอเสียอะไรบางอย่างที่สำคัญไป ตัวตนของเธออีกแล้วหรือเปล่าแล้วอะไรวะเนี่ย Bronze key ไม่ต้องไม่ต้อง Bronze key เหรออุ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้อะไร เมื่อกี้อะไร เดี๋ยว จ๊ะ อะไรวะคะ อะไรวะคะ เฮ้ยแบบเมื่อกี้ตกใจมากอะ คือแบบมันมาแบบ มันดักเหมือนเหมือนเกมนั่นน่ะ The Witch House อะ โอ้โห เฮ้ย bronze key เหรอ จ๊ะ iron bar พุ่งขึ้นมาจากอ๋อแท่งเหล็กขึ้นมาจากพื้นดูเหมือนจะปีนไม่ได้ด้วยอ้าว แล้วผมเพิ่งจะใช้มันไป อือปลอดภัยไหม กูเดินนิ่มๆเลยตอนเนี้ยแม่ นะมิชิโร่มานี่สิมานี่สิ ดูสิอีกคนนึงละทำไมบรรยากาศมันโอ้ยเกมนี้ ไหนบอกบรรยากาศมันจะ dark dark ไงเพลงมึงไม่ dark เลย อืม นี่มันแปลกดินี่มันยากมากเลยเนี่ยที่จะมีดวงวิญญาณสองดวงมา อยู่รวมกันในช่วงเวลาสั้นๆหืม อะไรโอ้โทษที แต่ว่า แค่มองเธอฉันก็รู้สึกแปลกๆนะไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม บางทีเราไม่ได้รู้จักกันมาก่อนใช่ไหมเอาเถอะฉันชื่อเรียวทาโร่ ก่อนนะ มันเป็นชื่ออาจจะนะมันเป็นชื่อที่อยู่ในสูตรเนี้ย อืมฉันก็ไม่ได้จำชื่อตัวเองได้เลยหรอก อืมฉันก็รู้สึกแปลกๆด้วยแหละฉันมิชิโร่อืมยินดีที่ได้รู้จัก อืมฉันก็เดินไปเดินมาอยู่ในโลกแปลกๆนี่อยู่สักพักจนกระทั่งมาเจอยูสุที่นี่นะ แล้ว กับเธอล่ะ รู้สึกเหมือนกับ เป็นอีกมิติหนึ่งไงงั้นเลยแฮะ ที่นี่น่ะเป็นที่ที่ดวงวิญญาณที่มีความต้องการมาอยู่มาอยู่นะ นายจำความต้องการของนายได้เปล่าเรียวทาโร่ อืม นั่นสินะ นายจำอะไรไม่ได้เลยไงสินะ บางทีนะ เหมือนมีหมอกอยู่ในความทรงจำฉันอย่างไงอย่างนั้นแหละ ฮ่า ฉันก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันเลยนะ มิชิโร่ก็แค่พิเศษละมั้ง นี่เธออยู่นี่มานานแค่ไหนเนี่ย ฉันก็ไม่เคยนับหรอกนะ อืม เพราะงั้นที่ฉันบอกได้ก็คือนานมาแล้วล่ะ ฉันคิดว่าอาจจะหลายปีแล้วนะ เธอตายหลายปีแล้วเหรอ อืม ก็คงงั้นละมั้ง นานพอที่ทำให้ฉันคุ้นคุ้นเคยชินกับที่นี่ แล้วก็ไม่มีความทรงจำนะ อ่าครั้งแรกและครั้งเดียวเลยฉันได้ความทรงจำฉันกลับคืนมาก็คือตอนที่ฉันได้ ตอนที่ฉันเจอกระจกที่มีภาพสะท้อนของฉันอยู่ อืม ฉันก็เห็นกระจกบานอื่นในโลกนี้เหมือนกันนะ แต่ว่ามันโชว์รูปของคนอื่น หรือไม่ก็ไม่มีอะไรเลยอะฉันเจอกระจกของฉันเมื่อกี้นี่เอง ฮะ เอาจริงดิ มิชิโร่ <sighs> เธอนี่นะ ผมแปล อ้าว ช่างมันเถอะถ้าเกิดว่าเธอหากระจกอย่างนี้เจอไปเรื่อยๆ บางทีหากระจกให้พวกเราก็อาจจะช่วยได้ว่าไหม อืม ฉันไม่คิดว่ามันเป็นเหตุบังเอิญหรอกที่เธอแตกต่างจากดวงวิญญาณดวงอื่นนะมิชิโร่ อืม ก็แค่ เธอมีเวลาของเธอเท่านั้นเองคือยังไงผมก็ไม่เข้าใจ แต่ดูเหมือนกับว่าเราจะมีอะไรพิเศษกว่าชาวบ้านนะนะ โอเค เราเล่นมากี่นาทีแล้ววะยี่สิบเอ็ด งั้นพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เกมนี้ผมยังจับจุดไม่ได้นะว่ามันจะ dark ยังไง โอเค ตอนนี้ผมยังไม่มองมองไม่เห็นความ dark ของมันมาก เมื่อกี้มันทำลายความ dark ไปหมดสิ้นเลยด้วยละมั้งเพลงมันนะ แต่สนุกดีฮะเกมนี้ ก็ลองดูไปเรื่อยนะครับว่าเกมนี้มันจะมาในแนวทางไหนต่อ ผมอาจจะยังไม่ได้ cast เกมไปอีกสักพักนะ ก็ขึ้นกับเวลาว่างที่ผมมีก็รอนิดนึงนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ part หน้าฮะ
หยดฝนโปรยร่วงโรยดังน้ำตา ลมพัดพาเรื่องราวเปรียบดังลมหายใจ แขนขาฉันคงเป็นดังกิ่งก้านไป มีรากไม้ตรึงร่างกายฉันเอาไว้ หากน้ำแข็งละลายลงไปเมื่อใด ตัวฉันเองจะลุกกลับมา ดอกไม้ที่เธอให้ไว้ยังคงอยู่กับฉันเหมือนเคยที่เดิม